วันนี้มาดูสินเชื่อดีๆจากธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นเงินกู้ผ่อนเพียงล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เก้า เดือน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยธนาคารออมสินนั้นได้ปล่อยสินเชื่อวงเงินกู้พิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เก้า เดือน เริ่มผ่อนล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบในวงกว้างและรุนแรงหลายคนตกอยู่ในสภาวะขาดรายได้ ในขณะที่ภาระที่แบกรับอยู่ยังไม่หมดไป เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระการผ่อนบ้านและหนี้สินต่างๆ ที่อัตราดอกเบี้ยสูง และช่วยเหลือคนไทยให้ก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ธนาคารออมสินจึงได้ออกแคมเปญสินเชื่อบ้านกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้า ด้วยเงื่อนไขพิเศษที่ยังไม่ต้องผ่อนปีนี้ ให้เริ่มผ่อนปีหน้าและผ่อนต่อเดือนต่ำมาก ทำให้มีเงินสดไว้ใช้จ่ายที่จำเป็น หรือนำไปปิดบัญชีเงินกู้เพื่อปลดล็อกหนี้ต่างๆ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อกู้สินเชื่อบ้านกับธนาคารออมสิน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นหรือ Refinance จะมีให้เลือกทั้งแบบปลอดชำระเงินต้น และดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน เก้า เดือน โดยในเดือนที่ สิบ ถึง สิบสอง ผ่อนเพียงล้านละ สองพัน บาท หรือแบบปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน โดยในเดือนที่ เจ็ด ถึงเดือนที่ สิบสอง ผ่อนเพียงล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยทั้งสองแบบอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีเท่ากับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับลูกค้าที่ Refinance จะได้สิทธิ์ในการกู้เพิ่มเติมเพื่ออุปโภคบริโภคในโอกาสนี้ด้วย ซึ่งจะให้กู้สูงสุดถึง ห้า ล้านบาท มีทั้งเงินกู้ระยะยาวแบบ Long Term Loan ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรก จากนั้นจะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีวงเงินกู้เบิกเกินบัญชี หรือวงเงิน โอ ดี อัตราดอกเบี้ยปีแรก สามจุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นจะคิด เอ็ม โอ อาร์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งปัจจุบันนี้ เอ็ม โอ อาร์ ของธนาคารออมสินอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และสำหรับสินเชื่อบ้านเพื่อซื้อ สร้าง หรือต่อเติมซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จะปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ซึ่งในเดือนที่ เจ็ด ถึงเดือนที่ สิบสอง ผ่อนเพียงล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยธนาคารไม่คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญา และค่าบริการสินเชื่อแต่อย่างใด ทั้งนี้ลูกค้าที่กู้สินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์ดังกล่าว จะต้องได้รับอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นโปรแกรม Refinance ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย เก้า เดือน ต้องได้รับการอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสามารถติดต่อยื่นกู้ที่สาขาธนาคารออมสินได้ทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้ หรือศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook GSBsociety หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า และล่าสุดเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ธนาคารออมสินได้ประกาศชะลอฟ้องร้องลูกหนี้ เอ็น พี แอล ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเหตุโควิด สิบเก้า ย้ำไม่ฟ้อง ไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาด และไม่ฟ้องล้มละลาย แนะติดต่อธนาคารเพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าด้วยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อการชำระหนี้ของลูกหนี้ธนาคารออมสิน แม้ว่าที่ผ่านมาธนาคารได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ตาม แต่ยังมีลูกหนี้ส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ทำให้ต้องขาดรายได้ต่อเนื่องเป็นเวลานาน จากการปิดกิจการ ถูกเลิกจ้าง หรือมีรายได้ลดลง จึงไม่สามารถชำระหนี้ได้ ซึ่งธนาคารตระหนักถึงสภาพปัญหาที่ลูกหนี้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ความยากลำบากที่เกิดขึ้น จึงตั้งใจช่วยเหลือไม่ให้ต้องกังวลเรื่องคดีความ โดยธนาคารจะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายต่อลูกหนี้ เอ็น พี แอล ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำหรับมาตรการชะลอผ่อนปรนการดำเนินการทางกฎหมายต่อลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ จัดทำขึ้นเพื่อช่วยลดภาระลูกหนี้ที่กลายเป็น เอ็น พี แอล ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประกอบด้วยสินเชื่อทั้งหมด สี่ ประเภท ได้แก่ประเภทที่ หนึ่ง สินเชื่อบุคคลและสินเชื่อรายย่อย ประเภทที่ สอง สินเชื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อย ประเภทที่ สาม สินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษา ประเภทที่ สี่ สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท โดยธนาคารออมสินจะชะลอการฟ้องคดีต่อศาลไว้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรวมถึงลูกหนี้ที่มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาล และมีการผ่อนชำระดีมาอย่างต่อเนื่อง แต่มาเริ่มค้างชำระในช่วงระยะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยธนาคารจะชะลอการดำเนินการทางกฎหมาย ไม่ฟ้อง ไม่ยึดทรัพย์ ไม่ขายทอดตลาด และไม่ฟ้องล้มละลาย แล้วแต่กรณีตามสถานะของลูกหนี้แต่ละราย ซึ่งอย่างไรก็ตามการประกาศชะลอการดำเนินการทางกฎหมายในครั้งนี้ เพื่อช่วยให้ลูกหนี้ที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข กลายเป็น เอ็น พี แอล ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น และจะเป็นมาตรการที่ดำเนินการเพียงครั้งเดียว โดยไม่มีการขยายระยะเวลาดำเนินการอีกในอนาคต ธนาคารจึงขอแนะนำให้ลูกหนี้ที่ประสบปัญหา ติดต่อธนาคารออมสินสาขาเจ้าของบัญชีเงินกู้ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ